สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 ปี 63 โจทย์มีอยู่ว่า ค่าของแทน3พายส่วน4บวก2อาร์คแทน1ส่วน2เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำโจทย์กันเลยค่ะ เราจะแทนเป็นแทน a บวก b แล้วก็จะมีค่าเป็นแทน a บวก b เท่ากับแทน a บวกแทน b ส่วนด้วย1ลบแทน a แทน b ค่ะ ต่อมาเราจะเขียนแทน a เท่ากับ3พายส่วน4เท่ากับแทนวงเล็บพายลบพายส่วน4จะเท่ากับลบแทนพายส่วน4อันนี้จะมีเป็นค่าลบนะคะ มันจะตกอยู่คอลัมน์ที่2แล้วก็จะมาเท่ากับลบแทนพายส่วน4เท่ากับลบแทน45องศาแล้วก็จะมีค่าเป็นลบ1ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาหาแทน b ซึ่งเขียนได้ว่าแทนวงเล็บ2อาร์คแทน1ส่วน2ซึ่งอาร์คแทน1ส่วน2เราจะทำให้เป็นค่า c ก็จะกลายเป็น c เท่ากับอาร์คแทน1ส่วน2แล้วบรรทัดต่อมาเราจะได้มาเป็นแทนวงเล็บ 2c แล้วนำมาเข้าสูตรกลายเป็น2แทน c ส่วน1ลบแทนกำลัง 2c ขั้นตอนต่อมาเราก็นำมาแทนค่าเพื่อหาคำตอบ แล้วก็จะได้คำตอบเป็น tan b เท่ากับ4ส่วน3ค่ะ ต่อมานะคะเรานำค่าของ tan a กับ tan b ที่ได้มาบวกกัน ส่วนด้วย 1 ลบ tan a tan b และสามารถหาคำตอบได้เลยค่ะ คำตอบที่ได้จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน7ซึ่งเป็นคำตอบ ที่ตรงกับในช้อยคือข้อที่ 3 ที่มีค่าเท่ากับ1ส่วน7ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ